พบกันกับรายการเป็นหนึ่งเรื่องลายเซ็นค่ะวันนี้นะคะมีลูกศิษย์ส่งลายเซ็นมาจากทางบ้านนะคะชื่อว่าคุณสุพรรษาค่ะการเซ็นแบบนี้นะคะเขาบอกถุงทรัพย์ถือว่าดีแต่โดนตัดด้วยลักษณะเส้นแบบนี้ค่ะทำให้การเงินมีปัญหานะคะการโดนตัดอย่างไรเส้นนี้เลยค่ะนะคะที่โดนตัดเข้ามาถุงทรัพย์คือบริเวณนี้ค่ะเขาบอกถุงทรัพย์ดีแล้วเมื่อโดนตัดมาลักษณะแบบนี้เนี่ยทำให้การเงินเนี่ยหายหมดเลยค่ะลักษณะลายเส้นที่2ค่ะความวุ่นวายอยู่ตรงนี้ค่ะเขาบอกทำเงินทำงานโดยส่วนใหญ่มีคนช่วยใช้ไม่แนะนำให้เซ็นลายเซ็นและมีความยุ่งเหยิงแบบนี้ค่ะศาสตร์ของอาจารย์พุทธคุณเพียง 5% เท่านั้นอีก 95% คือมานะตนใครอยากได้ลายเซ็นดีๆค่ะสามารถเข้าที่ LINE แอดได้ค่ะ @areone หรือ @R1 นั่นเองค่ะใครอยากให้อาจารย์วิเคราะห์ลายเซ็นแบบนี้นะคะสามารถส่งตัวอย่างลายเซ็นมาได้ทาง inbox Facebook Page ตรวจดวงชะตาด้วยลายเซ็นทุกลายเซ็นที่ถูกคัดเลือกจะนำมาโพสต์เป็นวิทยาทานแบบนี้ค่ะฝากติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Facebook ตรวจดวงชะตาด้วยลายเซ็นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะคะฝากติดตามอาจารย์ทางช่อง YouTube นะคะช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งให้อาจารย์ด้วยค่ะ